หญิงสาวธรรมดาที่แท้จริงคือเทพธิดาผู้มีวิญญาณของคนกว่า100,000ในตัวเธอ แต่วันที่เธอถูกล่ากลับมีราชาปีศาจโผล่มาจากความมืดเพื่อ “ปกป้อง” เธอด้วยชีวิต ทำไมปีศาจผู้ชั่วร้ายถึงยอมตายเพื่อเทพธิดาแห่งแสง หรือแท้จริงแล้วทั้งสองมีคำสาบานต้องห้ามที่อาจเปลี่ยนชะตาของโลกไปตลอดกาล ยามค่ำคืนในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขาเงียบสงัดราวโลกทั้งใบหยุดหายใจดวงดาวพร่างพราวอยู่เหนือท้องฟ้าที่มืดมิดแสงจันทร์ขาวนวลสะท้อนผ่านผืนน้ำในลำธารเหมือนกำลังส่องทางให้หญิงสาวคนหนึ่งที่เดินช้าๆอยู่กลางทางเปลี่ยวเธอสวมชุดขาวสะอาดเส้นผมยาวดำขลับปลิวตามลมดวงตาเศร้าแต่แฝงแววลึกลับเหมือนกำลังซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หัวใจของเธอเต้นช้าลงทุกย่างก้าวเพราะภาพฝันเมื่อคืนยังคงติดอยู่ในหัวภาพของผู้ชายที่ยืนอยู่ในเงามืดใบหน้าไม่ชัดแต่เสียงของเขาดังชัดในหัวว่าเจ้าคือคนที่เราตามหามานานกว่าพันปี เธอสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อเย็นไหลทั่วตัวและตั้งแต่นั้นทุกครั้งที่หลับตาเสียงนั้นก็ยังตามหลอกหลอน เธอไม่รู้ว่ามันคือความฝันหรือความทรงจำแต่ภายในใจกลับรู้สึกได้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่ของคนธรรมดามันลึกเกินกว่าจะเป็นมนุษย์ เสียงเรียกนั้นใช่เพียงภาพฝันหรือคือเสียงจากอดีตกาลที่กำลังตื่นขึ้นในเธออีกครั้ง ลมเย็นพัดแรงขึ้นเรื่อยๆใบไม้ปลิวว่อนเสียงเหมือนคำกระซิบจากโลกที่มองไม่เห็นหญิงสาวเงยหน้ามองฟ้าพลันรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่เคลื่อนไหวในอากาศเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองเธอจากความมืดเธอก้าวเร็วขึ้นพยายามหนีจากความรู้สึกนั้นแต่ยิ่งหนีกลับยิ่งรู้สึกว่ามันใกล้เข้ามา แสงจันทร์เริ่มบิดเบี้ยวเมฆดำเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วเสียงสายฟ้าผ่าดังสนั่นทั่วหุบเขาขณะเดียวกันเงาหนึ่งโผล่ขึ้นจากความมืดมันสูงใหญ่ดวงตาเรืองแสงสีแดงแต่กลับไม่มีเจตนาร้ายมันเพียงจ้องมองเธอเงียบๆราวกับกำลังคำนับใครบางคน หญิงสาวยืนนิ่งใจเต้นแรงจนแทบขาดเงานั้นก้าวออกมาอย่างช้าๆก่อนเสียงทุ้มต่ำจะดังขึ้นในหัวเธอในที่สุดข้าก็เจอท่านแล้ว ชายลึกลับผู้นั้นคือใครและทำไมเขาจึงคุกเข่าต่อหน้าเธอราวกับต่อเทพธิดาในตำนาน ความเงียบปกคลุมไปทั่วปลายเท้าของเธอสั่นไหวแต่ในอกกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดราวกับรู้จักเสียงนั้นมานานแสนนานเธอไม่พูดอะไรเพียงจ้องมองใบหน้าเขาที่ค่อยๆปรากฏชัดดวงตาสีแดงคมกริบผมสีดำขลับแผ่กลิ่นอายของอำนาจและความมืดที่ลึกจนแทบหายใจไม่ออกเขาคือราชาปีศาจผู้เคยทำให้โลกทั้งสามภพสั่นสะเทือน แต่ในสายตาของเขาตอนนี้ไม่มีความชั่วร้ายมีเพียงความอ่อนโยนอย่างลึกล้ำเขามองเธอเหมือนพบสิ่งที่หายไปนานแสนนาน ท่านจำข้าไม่ได้แล้วหรือเสียงนั้นดังแผ่วเบาในหัวเธอก่อนที่ความทรงจำจะแล่นวาบขึ้นมาเป็นภาพปีกขาวสว่างพลังแห่งสวรรค์และเสียงกรีดร้องของสงครามระหว่างเทพกับปีศาจ เธอเห็นตัวเองในชุดเทพธิดา หรือแท้จริงแล้วหญิงสาวธรรมดาคนนี้คือเทพธิดาผู้เคยถูกสวรรค์ลืมเลือน หญิงสาวทรุดลงกับพื้นน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้สาเหตุเธอรู้เพียงว่าใจเจ็บปวดเหลือเกินภาพในหัวพร่าเลือนเสียงเรียกชื่อไอราดังก้องอยู่ในหูราชาปีศาจโน้มตัวลงช้าๆและยื่นมือให้เธอสัมผัส แต่เมื่อปลายนิ้วแตะกันแสงสีทองก็ระเบิดออกอย่างรุนแรงจนท้องฟ้าแตกแยกเป็นสองส่วน พลังอันมหาศาลนั้นตื่นขึ้นพร้อมกับความทรงจำที่ถูกผนึกไว้เธอคือเทพธิดาแห่งแสงไอราผู้นำกองทัพเทพธิดากว่า100,000 องค์และเขาคือรัชทาราชาปีศาจผู้เคยทรยศต่อสวรรค์เพื่อช่วยชีวิตเธอ ทุกสิ่งกำลังกลับมาอีกครั้ง ทุกคำสาบานกำลังถูกปลุกให้ตื่น เมื่ออดีตถูกเปิดเผยความรักที่ถูกห้ามและสงครามพันปีจะเริ่มต้นอีกครั้งใครจะอยู่ใครจะหายไป เสียงคำรามดังขึ้นจากใต้ดินพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเหมือนมีบางอย่างกำลังจะฟื้นคืนชีพรัชทาขยับเข้ามากั้นหน้าเธอแสงสีดำหมุนวนรอบตัวเขาเป็นเกราะแห่งปีศาจ ส่วนแสงทองจากไอราก็แผ่ขยายออกมาป้องกันหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านภาพของความดีและความชั่วที่ไม่ควรอยู่ร่วมกันบัดนี้กลับยืนเคียงข้างกันอย่างแน่นหนา ในวินาทีนั้นดวงตาของไอราเต็มไปด้วยน้ำตาเธอจำได้แล้วว่าทำไมเขาถึงทรยศต่อสวรรค์เพราะเขาเคยสาบานต่อหน้าพระจันทร์ว่า ตราบใดที่ข้ายังหายใจข้าจะปกป้องท่านไม่ว่าโลกจะเกลียดชังเพียงใด คำสาบานของปีศาจจะยังคงศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่เมื่อศัตรูคือสวรรค์เอง เสียงระเบิดแห่งแสงยังคงสะท้อนก้องทั่วหุบเขาเมื่อพลังของเทพธิดาและปีศาจปะทะกันกลางฟ้าหมู่บ้านเล็กที่เคยเงียบสงบกลับสั่นสะเทือนราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถล่มไอรานั่งนิ่งอยู่กลางวงแสงดวงตาเปล่งประกายทองเรืองรองผมยาวพลิ้วราวเปลวเพลิงแห่งสวรรค์ส่วนรัชทายืนอยู่ตรงหน้าเธอดวงตาสีแดงเข้มฉายแววปกป้องและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน ความทรงจำเริ่มไหลย้อนกลับมาทีละน้อยภาพของท้องฟ้าสีเลือดที่แตกเป็นเสียงเทพธิดานับแสนที่ยืนอยู่เบื้องหลังเธอและเสียงตะโกนสั่งของเทพสูงสุดที่ประกาศว่าไอราคือผู้ทรยศที่มอบพลังแห่งแสงให้แก่ปีศาจเธอถูกตราหน้าว่าเป็นมลทินของสวรรค์ถูกเนรเทศลงมายังโลกมนุษย์พร้อมคำสาปให้ลืมทุกอย่าง แต่ทำไมตอนนี้เขาถึงยังอยู่ คำสาปของสวรรค์ไม่เคยถูกทำลายแล้วเหตุใดราชาปีศาจถึงยังจดจำเธอได้ทุกลมหายใจ สายลมแรงพัดผ่านราวกับเสียงคร่ำครวญจากอดีตการรัชทาเอื้อมมือไปหาเธออีกครั้งแสงทองและแสงดำปะทะกันอย่างนุ่มนวลคราวนี้ไม่มีการระเบิดมีเพียงพลังที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเหมือนคืนและวันเขากล่าวเสียงแผ่วในใจเธอว่าข้าเฝ้าตามหาท่านนับพันปีโลกเปลี่ยนไปนับครั้งไม่ถ้วนแต่หัวใจข้ายังอยู่ที่เดิม เธอสั่นสะท้านเมื่อได้ยินเสียงนั้นไม่ใช่เพียงถ้อยคำหากเป็นความรู้สึกที่หลั่งไหลเข้ามาในหัวใจโดยไม่อาจปฏิเสธได้ภาพของเขาที่เคยยืนเคียงข้างเธอกลับมาชัดเจนครั้งหนึ่งพวกเขาเคยสู้เคียงกันในสงครามสวรรค์เขายอมยกกองทัพปีศาจเพื่อปกป้องเธอจากคำพิพากษาของเหล่าเทพ แต่เมื่อสวรรค์ประกาศคำสาปเขาก็หายไปในควันดำทิ้งเธอไว้เพียงลำพังในความมืดของโลกมนุษย์ พันปีแห่งการพรากจากปีศาจที่ไม่ตายเพราะรอเพียงเธอผู้เดียว ไอรานิ่งเงียบแสงรอบตัวเริ่มมืดลงพลังในกายเธอสั่นไหวราวกับจะตื่นขึ้นอีกครั้งแต่ความทรงจำยังไม่สมบูรณ์มีบางสิ่งยังขาดหายพันธสัญญาที่เธอเคยผูกไว้กับรัชทา เธอจำได้ว่าในคืนสุดท้ายก่อนถูกสาปเธอได้ตัดมือของตนเองและหลั่งเลือดลงบนตราแห่งคำสาบานตราบใดที่เจ้าจะไม่ลืมข้าข้าก็จะไม่ลืมเจ้า นั่นคือคำสัญญาที่ผูกชะตาของเทพธิดาและปีศาจไว้ด้วยกัน รัฐาเงยหน้ามองฟ้าเขารู้ว่าการที่เธอเริ่มจำได้หมายถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้โลกกำลังจะตื่นสิ่งที่ทั้งสวรรค์และนรกต่างหวาดกลัวกองทัพเทพธิดาแสนองค์ที่หลับไหลอยู่ในผืนดินแห่งนี้ เมื่อเทพธิดาตื่นขึ้นโลกจะรอดหรือพังและใครกันแน่คือศัตรูที่แท้จริง คืนต่อมาไอรานั่งอยู่ริมลำธารเดิมแสงจันทร์สะท้อนในดวงตาเธอเหมือนประกายของอดีตที่ยังไม่ดับรัฐายืนอยู่ไม่ไกลเขาไม่กล้าเข้าใกล้แม้จะอยากเพียงใดเพราะรู้ดีว่าพลังของเธอยังไม่มั่นคงทุกครั้งที่เธอหวั่นไหวแสงนั้นจะปะทุขึ้นราวเปลวไฟเผาใจทั้งคู่ ในความเงียบเธอพูดขึ้นในใจข้ารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งข้างในกำลังตื่นแต่ข้ากลัว และในวินาทีนั้นเสียงกระซิบอันแผ่วเบาดังขึ้นจากลมหัวค่ำ อย่ากลัวเลยลูกแห่งแสงถึงเวลาที่เจ้าต้องนำกองทัพกลับคืนแล้ว ไอราหันขวับเสียงนั้นมาจากร่างโปร่งแสงของหญิงชราผู้หนึ่งที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ เธอคือหนึ่งในผู้เฝ้าแห่งพันธสัญญาผู้ที่คอยดูแลการหลับไหลของเหล่าเทพธิดาจนกว่าเจ้านายของพวกนางจะตื่น ผู้เฝ้าที่รอคอยมานับพันปีปรากฏตัวแล้วสิ่งใดกันที่เธอปกปิดไว้จากเทพธิดาองค์สุดท้าย หญิงชรากล่าวด้วยเสียงที่สะเทือนใจพลังของเจ้าจะตื่นอย่างสมบูรณ์ในวันจันดับและเมื่อถึงตอนนั้นทั้งสวรรค์และนรกจะมาหาเจ้าพวกเขาไม่ต้องการให้เจ้าฟื้นคำสาบานอีกครั้ง ไอรานิ่งงันเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอกความกลัวผสมความโกรธเธอไม่ต้องการสงครามแต่โชคชะตากลับผลักให้เธอต้องเผชิญมันอีกครั้ง รัชทาก้าวเข้ามาเขามองหญิงชราด้วยสายตาเยือกเย็นข้าจะไม่ให้สวรรค์แตะต้องนางอีก หญิงชรายิ้มจางเจ้าพูดเช่นนี้เมื่อพันปีก่อนและผลคือสงครามที่เผาผลาญทุกภพ คำพูดนั้นทำให้รัชทานิ่งเงียบแววตาเขาเต็มไปด้วยบาดแผลในอดีตที่ไม่มีวันลืม พันปีที่แล้วเขาสาบานว่าจะปกป้องเธอแต่เพราะสาบานนั้นโลกถึงล่มสลาย ไอราเงยหน้ามองเขาเธอเห็นความเจ็บปวดในแววตาที่ไม่เคยเปลี่ยนพันปีแห่งการรอคอยไม่ได้ทำให้เขาเย็นชาเลยแม้แต่น้อยกลับยิ่งลึกซึ้งกว่าเดิม เธอเอื้อมมือไปสัมผัสมือเขาแม้รู้ว่าการกระทำนั้นอาจเรียกความหายนะอีกครั้งแต่หัวใจกลับไม่อาจห้ามได้ เมื่อปลายนิ้วสัมผัสกันอีกครั้งโลกทั้งใบเหมือนหยุดหายใจลมสงัดดาวดับเสียงคลื่นเงียบงันและสิ่งที่ปรากฏขึ้นในเงาน้ำคือภาพของกองทัพเทพธิดานับไม่ถ้วนที่เริ่มเปิดตาขึ้นพร้อมกัน เหล่าเทพธิดากำลังตื่นและครั้งนี้พวกเธอจะไม่รอคำสั่งจากสวรรค์อีกต่อไป เสียงสั่นสะเทือนของแผ่นดินดังขึ้นต่อเนื่องราวกับโลกทั้งใบกำลังจะตื่นจากการหลับไหลยาวนานหลายพันปีแสงสีทองจากพื้นดินค่อยๆแผ่กระจายทั่วหุบเขาดอกไม้ที่แห้งตายกลับเริ่มพลิบานอีกครั้งเสียงสวดภาวนาเบาๆดังขึ้นรอบตัวไอราเป็นเสียงของเหล่าเทพธิดาที่เริ่มฟื้นคืนจากพันธนาการแห่งการหลับไหล ไอรายืนนิ่งกลางแสงนั้นดวงตาของเธอส่องประกายเรืองรองราวพระอาทิตย์ยามรุ่งสางเส้นผมสีเงินไหลพลิ้วเมื่อพลังแห่งสวรรค์ไหลเวียนรอบกายพลังที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความสมดุลให้จักรวาลบัดนี้กลับตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมความทรงจำแห่งความเจ็บปวด แต่ทันทีที่พลังนั้นกระจายออกไปเสียงคำรามจากเบื้องบนก็ดังขึ้นเสียงของอัครเทพผู้ปกครองสวรรค์ นางกลับมาแล้ว ผู้ทรยศแห่งแสง เมื่อสวรรค์รู้ว่าเทพธิดาตื่นพวกเขาจะยอมให้นางมีชีวิตอีกครั้งหรือไม่ เมฆดำแผ่ปกคลุมฟ้าแสงสว่างเริ่มถูกบดบังด้วยแรงอาฆาตแห่งสวรรค์สายฟ้าฟาดลงมาที่พื้นดินแต่ก่อนที่มันจะกระทบไอราก็ยกมือขึ้นพลังสีทองจากฝ่ามือแผ่กระจายออกและกลืนกินสายฟ้านั้นจนมอดดับรัฐทายืนอยู่ด้านหลังเธอดวงตาสีแดงเข้มเรืองแสงราวเพลิงนรก เขาไม่พูดอะไรเพียงขยับมือสร้างวงเวทสีดำเพื่อกางเกราะป้องกันรอบพื้นที่เขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ระหว่างเทพกับปีศาจแต่มันคือสงครามของอดีตที่กลับมาทวงสัญญา ดวงดาวบนฟ้าค่อยๆลับหายแสงทั้งหมดมุ่งลงสู่จุดเดียวหัวใจของไอราเธอกำลังจะจำได้หมดทุกอย่างทั้งความรักความสูญเสียและเหตุผลที่สงครามพันปีก่อนเกิดขึ้น เมื่อความทรงจำกลับคืนความจริงอันโหดร้ายก็จะเผยตัวว่าใครคือผู้ทรยศตัวจริง ภาพในหัวของเธอเริ่มชัดสวรรค์อันงดงามที่ลุกเป็นไฟเทพธิดาหลายแสนองค์ถูกสังหารโดยคำสั่งจากเบื้องบนไม่ใช่เพราะพวกนางทรยศแต่เพราะพวกนางสงสารปีศาจที่ถูกสร้างมาเพียงเพื่อเป็นศัตรูของแสง ไอราในอดีตลุกขึ้นต่อต้านความอยุติธรรมของสวรรค์เธอขอเจรจาแต่กลับถูกตราหน้าว่าผู้ทรยศ รัชทาในตอนนั้นยอมทรยศต่อเผ่าของตนเองเพื่อช่วยเธอเขาเผาอาณาจักรของตนเพื่อเปิดทางให้ไอราหนีจากห้วงนรกแต่สุดท้ายก็ไม่อาจหนีคำพิพากษาแห่งสวรรค์ ไอรากัดริมฝีปากแน่นความทรงจำเหล่านั้นเจ็บปวดจนแทบขาดใจแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เธอตื่นเต็มที่พลังแห่งแสงบริสุทธิ์เริ่มก่อตัวเหนือหัวเธออีกครั้ง แสงที่เธอถือครองคือพลังแห่งการสร้างหรือเครื่องมือแห่งการล้างโลก เหล่าเทพธิดาที่ตื่นขึ้นเริ่มคุกเข่าต่อหน้าไอราเสียงสวดดังสะท้อนทั่วหุบเขาองค์ไอราแห่งแสงขอทรงบัญชา เธอหลับตาน้ำตาไหลออกมาเธอไม่ต้องการสงครามอีกแต่โชคชะตาไม่เคยถามว่าผู้ถือพลังอยากสงครามหรือไม่ รัชทาก้าวเข้ามาใกล้เสียงของเขาเยือกเย็นแต่มั่นคงเจ้าจะไม่ต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ว ไอราเงยหน้ามองเขาแววตาเธอเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความอบอุ่นที่ยากจะอธิบาย ในชั่วขณะนั้นความมืดและแสงดูเหมือนกำลังหลอมรวมกันราวกับทั้งสองพลังต่างเกิดมาเพื่อเติมเต็มกันไม่ใช่ทำลาย เมื่อความมืดหลอมรวมกับแสงโลกอาจสูญสลายหรืออาจได้กำเนิดใหม่อีกครั้ง เบื้องบนของสวรรค์เสียงของเหล่าเทพผู้สูงสุดเริ่มดังขึ้นในห้องบัลลังก์นางจะไม่ถูกปล่อยให้มีชีวิตอีกต่อไป แสงสีขาวนับล้านลำพุ่งลงมายังโลกมนุษย์นั่นคือกองทัพสวรรค์ที่ถูกส่งมาเพื่อทำลายเทพธิดาแห่งแสงด้วยมือของพวกเขาเอง รัชทารู้ดีว่าพลังของสวรรค์มหาศาลเพียงใดเขาสร้างวงเวทสีดำซ้อนกัน7ชั้นเพื่อกั้นพลังนั้นไว้แต่ละชั้นคือ1 ปีแห่งชีวิตเขาที่ถูกเผาผลาญเพื่อปกป้องเธอ ไอราเห็นร่างของเขาสั่นสะท้านเมื่อพลังไหลออกจากร่างความร้อนจากเวทปีศาจทำให้เลือดเขาไหลซึมจากมุมปากแต่เขายังคงยืนหยัด เขากำลังแลกชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องหญิงที่สวรรค์เรียกว่ามนทิน เมื่อพลังของสวรรค์ปะทะกับวงเวทปีศาจเสียงระเบิดดังจนภูเขาทั้งลูกถล่มลงมาแสงสีขาวและดำกระจายเต็มท้องฟ้าราวกับโลกกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วนไอรากรีดร้องออกมาด้วยน้ำตาเธอไม่ต้องการให้เขาตายอีกครั้ง เธอปลดตราสัญลักษณ์แห่งสวรรค์ที่ผนึกอยู่ในหัวใจออกพลังสีทองบริสุทธิ์แผ่ขยายจนทะลุหมอกดำขึ้นไปถึงฟ้าแสงนั้นส่องทะลุกองทัพสวรรค์และทุกสิ่งหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกแช่แข็ง ไอราก้าวเข้าหาเขายื่นมือสัมผัสใบหน้าเย็นเฉียบของราชาปีศาจน้ำตาเธอร่วงลงบนรอยแผลของเขาและแสงจากดวงตาเริ่มเปล่งประกายอีกครั้ง น้ำตาของเทพธิดาแห่งแสงจะชุบชีวิตปีศาจได้หรือจะเผาผลาญหัวใจเขาจนสิ้น แสงสีทองค่อยๆจางลงเมื่อโลกกลับสู่ความสงบหลังการปะทะอันรุนแรงพื้นดินรอบหุบเขาแตกเป็นรอยลึกเสียงของลมพัดผ่านซากหินดังคล้ายเสียงร้องไห้ของวิญญาณไอราก้มลงมองร่างของรัชทาที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดวงตาเขาปิดสนิทใบหน้าซีดเผือดแต่รอยยิ้มบางบนริมฝีปากนั้นกลับทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว เธอทรุดตัวลงข้างกายเขามือสั่นเทาแต่บนหน้าอกที่ไร้การเต้นของหัวใจน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัวความเจ็บปวดที่พวยพุ่งขึ้นมาจากข้างในคือสิ่งที่เธอเคยลืมไปเมื่อพันปีก่อนตอนนี้มันกลับมาทั้งหมดความกลัวการสูญเสียและคำสัญญาที่ไม่เคยถูกลืม รัฐาเคยพูดไว้ในคืนสุดท้ายก่อนสงครามว่า หากข้าต้องตายเพื่อให้ท่านได้อยู่ข้าจะยอมโดยไม่ลังเล และตอนนี้เขาก็ทำจริงๆ เขาทำตามคำสัญญาแต่ราคาของมันคือชีวิตที่เธอไม่อาจคืน แสงจันทร์สะท้อนบนหยดเลือดที่ไหลจากแผลกลางอกของเขาไอราเอื้อมมือแต่เลือดนั้นมันอุ่นอุ่นจนเธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ยังไม่ดับสนิทพลังที่เต้นอยู่ภายในเหมือนหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาเธอจึงวางมือตรงหัวใจของตนเองก่อนจะกรีดฝ่ามือให้เลือดหยดลงบนบาดแผลของเขา เลือดของเทพธิดาแห่งแสงผสมกับเลือดของราชาปีศาจทันทีที่สัมผัสแสงสีทองกับดำพุ่งเข้าหากันก่อเกิดเป็นวงแหวนเรืองแสงเหนือร่างของทั้งสองเสียงลึกลับดังก้องในอากาศเสียงของพันธสัญญาโบราณที่เธอและเขาเคยสร้างไว้เมื่อพันปีก่อน ตราบเลือดยังไม่แห้งเราจะไม่พรากจากกัน ร่างของรัชทาเริ่มสั่นสะท้านพลังชีวิตค่อยๆกลับเข้ามาแต่พร้อมกันนั้นพลังของไอราก็ถูกดูดออกไปแทน เพื่อปลุกหัวใจของปีศาจเทพธิดาอาจต้องแลกด้วยชีวิตของตนเอง แสงที่ห้อมล้อมทั้งสองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนพื้นดินใต้ร่างเริ่มลุกเป็นเพลิงสีทองและดำผสมกันพลังสองขั้วที่ไม่ควรอยู่ร่วมกันกำลังหลอมรวมอีกครั้งเสียงคำรามจากฟากฟ้าดังก้องสะเทือนนางกำลังฝืนชะตาจงหยุดนางเดี๋ยวนี้ เหล่าอัครเทพบนสวรรค์เริ่มส่งพลังลงมาอีกครั้งคราวนี้หนักหนากว่าครั้งไหนๆแต่ก่อนที่มันจะถึงพื้นแสงสีทองจากร่างของไอราก็ปะทุขึ้นสูงจนฟ้าสว่างราวกลางวันร่างของเธอลอยขึ้นเหนือพื้นเส้นผมพลิ้วราวเปลวไฟดวงตาเปล่งประกายทองราวดาวตก ข้าไม่ใช่ผู้ทรยศข้าคือผู้รักษาสมดุลเสียงของเธอสะท้อนก้องไปทั่วทุกภพเธอชูมือขึ้นและปลดตราแห่งคำสาบานที่ฝังอยู่ในอกออกแสงนั้นแตกเป็นเศษแก้วทองคำกระจายเต็มท้องฟ้า เมื่อเทพธิดาทำลายตราแห่งสวรรค์เธอไม่ใช่ของสวรรค์อีกต่อไปแต่ก็ไม่ใช่ของนรกเช่นกัน ขณะเดียวกันร่างของรัชทาที่แน่นิ่งเริ่มขยับดวงตาสีแดงค่อยๆเปิดขึ้นอีกครั้งเขามองเห็นเธอลอยอยู่เหนือหัวแสงรอบตัวเธอเจิดจ้าจนเขาต้องยกมือบังตาแต่ในความเจิดจ้านั้นเขาเห็นเงาร่างของหญิงที่เขารอคอยมานับพันปี ไอรา เขาพึมพำเสียงแผ่วแต่เสียงนั้นแผ่วพอจะทำให้แสงรอบตัวเธอสั่นสะเทือนไอราหันกลับมามองดวงตาเธอสั่นไหวเธออยากลงไปหาเขาแต่พลังของพันธสัญญากำลังฉีกเธอออกจากโลกมนุษย์ ทันใดนั้นรัชทาก็ยกมือขึ้นเรียกพลังปีศาจทั้งหมดในร่างเขาสร้างตราแห่งเลือดบนอากาศแล้วพุ่งขึ้นไปหาตัวเธอ เลือดจากฝ่ามือทั้งสองผสานกันกลางฟ้าเสียงสะท้อนแห่งสัญญาโบราณดังอีกครั้ง เลือดเราจะเป็นประตูสู่โลกใหม่ เมื่อคำสาบานแห่งเลือดสมบูรณ์โลกเดิมจะพังและโลกใหม่จะถือกำเนิดจากความรักต้องห้าม ฟ้าแตกออกเป็นเสียงพายุพลังไหลลวนรอบทั้งคู่ร่างของไอราเริ่มอ่อนแรงเธอมองเขาอีกครั้งน้ำตาไหลอาบแก้มข้ากลัวข้ากลัวว่าพลังนี้จะทำร้ายเจ้าอีก รัฐายิ้มบางๆก่อนตอบเสียงเบาข้าไม่เคยกลัวตายมีเพียงกลัวอย่างเดียวคือการไม่มีท่านอยู่ในโลกใดเลย คำพูดนั้นทำให้แสงรอบตัวเธอเปลี่ยนเป็นอบอุ่นราวแสงอาทิตย์ยามเช้าพลังอันดุร้ายเริ่มสงบลงดอกไม้และต้นไม้รอบหุบเขาแตกยอดใหม่เสียงสายลมแผ่วเบากลับมาอีกครั้ง แต่ในความสงบนั้นกลับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในเงามืดเงาของเทพผู้พิพากษาที่ลงมาจากสวรรค์พร้อมหอกแห่งการชำระ แม้โลกเริ่มหายใจอีกครั้งแต่สวรรค์ยังไม่ให้อภัยและหอกนั้นมุ่งตรงไปที่หัวใจของเทพธิดา เสียงแหวกอากาศดังสนั่นหอกแห่งแสงพุ่งลงมาจากฟ้ารัชทากระโจนเข้าขวางอย่างไม่ลังเลเลือดสาดกระเซ็นกลางอากาศเขายิ้มทั้งที่เลือดไหลจากมุมปากคำสาบานสำเร็จแล้ว ไอราร้องให้สุดเสียงเมื่อเห็นหอกปักกลางร่างเขาเธอโอบร่างเขาไว้ในอ้อมแขนแสงสีทองและดำรวมกันอีกครั้งคราวนี้สงบไม่รุนแรงแต่อบอุ่นและบริสุทธิ์จนแม้แต่ท้องฟ้ายังเงียบงัน เธอก้มลงจูบริมฝีปากเขาเบาๆน้ำตาไหลตกลงบนหน้าอกของเขาและในวินาทีนั้นหอกแห่งแสงก็เริ่มละลายเป็นผงเธอกระซิบคำสุดท้ายที่มีเพียงเขาได้ยิน ตราบใดที่ข้ายังจำเจ้าได้เจ้าจะไม่มีวันตาย เมื่อคำสาบานแห่งเลือดเสร็จสมบูรณ์เทพธิดาได้ชุบชีวิตปีศาจแต่ต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงที่สุด แสงแรกแห่งอรุณอับท้องฟ้าเหนือหุบเขาราวกับโลกกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งดอกไม้ที่ตายไปค่อยๆผลิบานท้องฟ้าที่เคยมืดมิดกลับสว่างขึ้นเสียงนกร้องดังขึ้นจากป่าที่ฟื้นคืนชีวิตแต่ในใจของไอราไม่มีสิ่งใดสว่างเลยเธอคุกเข่าลงข้างร่างของรัชทามือของเธอยังจับมือเขาไว้แน่นแม้ว่าเขาจะเย็นชืดลงทุกวินาที เลือดสีทองของเธอกับเลือดสีดำของเขาผสมกันอยู่บนพื้นกลายเป็นลวดลายเรืองแสงเป็นวงกว้างลวดลายนั้นไม่ใช่ตราสาปอีกต่อไปแต่คือตราแห่งการเริ่มต้นใหม่พันธสัญญาที่ไม่เพียงผูกหัวใจของทั้งสองแต่ยังผูกโลกทั้งใบเข้าด้วยกัน เจ้าตื่นเถิดรัชทาเสียงเธอแผ่วเบาราวสายลมข้ายังมีคำที่ไม่ได้พูดข้ายังไม่อยากให้เจ้าหายไปน้ำตาไหลลงบนมือของเขาแล้วหยดน้ำตานั้นกลับเรืองแสง น้ำตาของเทพธิดาอาจเป็นสิ่งเดียวที่ปลุกหัวใจปีศาจให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แสงที่ออกมาจากน้ำตาเริ่มขยายกว้างล้อมร่างของรัชทาไว้ร่างของเขาค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นมือของไอราแต่กลางอกเขาอีกครั้งคราวนี้หัวใจเขาเต้นเบาๆหนึ่งครั้งแล้วหยุดแล้วเต้นอีกครั้ง เสียงหัวใจนั้นดังก้องในใจของเธอจนเธอต้องกลั้นหายใจ เขาลืมตาขึ้นดวงตาสีแดงนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันมีประกายสีทองปนอยู่กลางม่านตาเป็นเครื่องหมายของการหลอมรวมอย่างสมบูรณ์ของเทพและปีศาจ ข้ายังอยู่หรือเขาพูดเสียงแผ่วแต่รอยยิ้มของเธอกลับสั่นไหวทั้งหัวใจ เจ้าอยู่ข้าเรียกเจ้ากลับมา แต่ทุกชีวิตที่ฟื้นคืนย่อมต้องมีบางสิ่งถูกพรากไปแทน รัฐาลุกขึ้นอย่างช้าๆแต่เมื่อเขาหันมามองรอบตัวเขากลับเห็นร่างของไอราเริ่มโปร่งใสแสงสีทองค่อยๆระเหยจากร่างเธอออกไปสู่ท้องฟ้าราวกับเธอกำลังละลายหายไปในอากาศ ไอราเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เธอยิ้มบางคำสาบานแห่งเลือดนั้นต้องมีการแลกเปลี่ยนข้าใช้พลังทั้งหมดเพื่อเรียกเจ้ากลับมาโลกใหม่นี้จะต้องมีจิตวิญญาณใดเป็นหลักฐานและจิตวิญญาณนั้นคือของข้า เขารีบก้าวเข้ามากอดเธอไว้แน่นมือเขาสั่นเทาไม่ข้าจะไม่ให้เจ้าหายไปอีก แต่ร่างของเธอเบาราวละอองแสง เธอชุบชีวิตเขาแต่กำลังถูกลบออกจากโลกที่ตัวเองสร้างขึ้น ไอรามองตาเขาดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเสียใจเธอยกมือแตะใบหน้าเขาอย่าร้องเลยรัชทาโลกนี้ต้องการเจ้าเจ้าคือสมดุลใหม่ของมัน ส่วนข้าข้าจะอยู่ในทุกแสงอาทิตย์ทุกสายลมและทุกคืนที่เจ้ามองดาว ข้าไม่ต้องการโลกข้าต้องการแค่เจ้าเขาตะโกนเสียงสั่นแต่ร่างของเธอกลับเริ่มแตกเป็นละอองทองกระจายไปตามสายลม อย่าลืมข้าเธอพูดคำสุดท้ายก่อนแสงทั้งหมดดับลง เมื่อแสงของเทพธิดาดับลงโลกยังอยู่แต่หัวใจของราชาปีศาจกลับว่างเปล่าตลอดกาล หลายร้อยปีผ่านไปโลกที่ทั้งสองสร้างไว้ได้กลายเป็นอาณาจักรอันสงบสุขมนุษย์ปีศาจและเทพอาศัยอยู่ร่วมกันโดยไม่แบ่งแยกทุกเช้าจะมีแสงอาทิตย์สีทองอมดำสาดลงมาบนผืนดินผู้คนเชื่อกันว่านั่นคือแสงแห่งสัญญาของเทพธิดาและราชาปีศาจ รัฐายังไม่ตายเขากลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งโลกใหม่อาศัยอยู่ในหอคอยสูงกลางหุบเขาเดิมเขาไม่พูดไม่หัวเราะและไม่ร้องไห้อีกเลยแต่ทุกคืนเขาจะขึ้นไปที่ยอดหอคอยมองดูดาวบนฟ้าและพึมพำคำเดิมซ้ำๆข้ายังจำเจ้าได้เสมอ บางความรักไม่ได้สิ้นสุดที่ความตายแต่มันดำรงอยู่ในทุกลมหายใจของโลกใบนี้ คืนหนึ่งในฤดูหนาวขณะหิมะตกรัชทาเห็นดาวดวงหนึ่งตกลงมาจากฟ้าเขารีบเดินออกไปกลางหิมะและพบว่าที่จุดที่ดาวตกนั้นมีดอกไม้สีทองหนึ่งดอกกำลังบานอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บเขาก้มลงแตะมันเบาๆและทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในใจ ข้าบอกแล้วข้าอยู่ในทุกแสงทุกลมและทุกดาว รัฐายิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายศตวรรษเขาหลับตาลงลมหายใจของเขาแผ่วเบาและเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในวันรุ่งขึ้นร่างของเขาก็กลายเป็นเงาแสงสีดำทองลอยขึ้นสู่ฟ้ารวมเข้ากับสายลมและแสงอาทิตย์ โลกเข้าสู่รุ่งอรุณใหม่อีกครั้งรุ่งอรุณที่ไม่มีเทพธิดาหรือปีศาจอีกต่อไปมีเพียงสมดุลที่เกิดจากความรักของทั้งสอง เมื่อรักแท้กลายเป็นรากของโลกใบใหม่เทพและปีศาจไม่เหลืออยู่แต่ความรักของพวกเขายังส่องแสงอยู่ตลอดกาล